สวัสดีครับ ผม BlacXotic ตาม thumbnail เลยครับ เห็ด เห็ดก็เกิดจากราครับ และราก็เกิดจากความชื้น แมงป่องและแมงมุมนั้นชอบอาศัยอยู่ในที่ชื้นๆครับ เพราะฉะนั้นการเกิดราก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพียงแต่ว่า วิธีแก้ไขเบื้องต้นก็คือการเปลี่ยนกล่องครับ ส่วนระยะยาวก็คือการนำสปริงเทลมาใส่ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการจัดบ้านแมงป่องแส้แบบง่ายๆนะครับ เชิญรับชมกันได้เลย ขอบคุณที่ยังติดตามและรับชมอยู่เสมอนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ